มาเมื่อมาเมื่อมาเมื่อตายมาเมื่อตายเมื่อ
อย่าลืมกด ติดตามนะครับผม
มาเมื่อมาเมื่อ
มาแล้วนะครับผม
มาเมื่อเมื่อ มาเมื่อ เมื่อ
สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับช่อง ช้างชานนท์ Channel นะครับผมวันนี้มาดูพลายกัปตันนะครับหนุ่มหล่อแดนใต้นะครับผม มีควานกำลังจะมาเอานะครับ มาดูความหล่อของหนุ่มแดนใต้กันบ้างนะครับผม ของทีมงาน ช้างให้ ทางภาคใต้นะครับ ทีมงานช้างให้ปางช้างกำมะลานะครับ ช้างให้พลาวุธนะครับของ ในหัวจานะครับผม ครับผมมาลุ้นกันนะครับ ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับพลายกัปตัน มาดูความหล่อของพลายกัปตันครับว่า หล่อขนาดไหนนะครับ หนุ่มแดนใต้นะครับ หนุ่มพังงา โอ้เดินมามาเจออะไรนะครับนี่ อะไรครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ อลังการมากครับ โชคใหญ่นะครับนี่ เห็นไหมครับ มีใครเห็นบ้างครับมีอะไรครับนี่ มีใครเห็นบ้างครับ ผึ้งหลวงนะครับผม นี่เขาเรียกผึ้งหลวงนะครับ นี่ครับผึ้งหลวงครับผึ้งหลวง รังใหญ่มากครับ มาแล้วนะครับ ถอยก่อนครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เจอช้างใหญ่นะครับไม่ใช่ช้างน้อย พายกัปตันครับ หล่อล่ำบึกครับ หล่อสาวกรี๊ดแล้วครับอย่างนี้ เป็นคนเราเขาเรียกว่าหล่อสาวกรี๊ดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปช้างหล่อๆนะครับ ช้างน่ารักนะครับผม พลายกัปตันนะครับ เจ้าของนะครับผม ในหัวจานะครับปางช้างกำมะลา ช่วงนี้โควิดนะครับ มารอบสองก็ปิดแล้วครับเปลี่ยนอาชีพชั่วคราวนะครับ มาทำไม้นะครับผม พอได้มีค่าอาหาร ให้ช้างที่อยู่ปางนะครับที่ไม่ได้ทำงานนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ หล่อลำบึกครับมันนี้เขาเรียกหล่อลำบึก เป็นคนก็สมาร์ทแมนแล้วครับ ทางใต้นี่ส่วนมากก็จะใช้เชือกนะครับ มัดนะครับ ใช้โซ่ให้ตรงประมาณวาหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ใส่ตัวหมุนนะครับ ก็เป็นเชือกนะครับ ยังไม่ได้ลากนะครับวันนี้ ดูอาบน้ำนะครับ เล่นน้ำ
ไปเลยตังเอ้ย ร้อนเลย
อืม
เอ้ย ไปตังเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตังตัง ได้ได้ตังมึงไม่ยากเลยนะมัน
เล่นน้ำก่อนนะครับ
เอาตัง โอ้ย ร้อน
<laughs> อากาศกำลังดีเลยครับ <laughs> เที่ยงเที่ยง
โอ้
<laughs> โอ้หางสวยเนาะแต่ตัดนานแล้วมั้งครับในหาง หางดอกอย่างดีเลยครับ อยู่ใกล้ๆครับ พลายกัปตันนะครับผมหนุ่มรอแดนใต้ครับ
เอาตัก ร้อนตับแตะเลย
กลาง อายุกี่ปีครับนี่
มันสามสิบ
ประมาณสามสิบนะครับผม
สามสิบกว่ากว่าต้นต้นไว้นะ
สาม สามสิบต้นๆนะครับ
ไม่ได้นับ
เจ้าของบอกประมาณสามสิบต้นๆ หล่อมากครับ
เอาตัก
หุ่นดีมาก
เอาตักตักเร็ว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 ร้อน ตักบนตักบนเออ ตักตัก
กำลังกินน้ำอยู่นะครับ
ร้อนอย่างเร็วเลย
อืม
ร้อนจริงๆ
โควิดทำพิษแล้วครับ ต้องเลยมาได้มาตากแดดครับช่วงนี้ ปกติก็ทำทัวร์นะครับ นี่ก็ เพิ่งมาทำได้ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็หยุดตั้ง พอโควิดรอบสองนะครับ เลยได้มา ทำลากไม้ครับ แต่ก่อนเราทำทัวร์นะครับ
เอาตัก
โควิดนี่มันสุดยอดนะครับโควิด เล่นน้ำแล้วครับ ต่อน้ำแล้ว
เอาตักตักบน เอาตักตักบน ตั้งบนตั้งบน ตั้งบน
ก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับ
ตาตัวเปียเปียก่อนนี่ธรรมดาพวกเราเออตั้งตั้งบนตั้งบน
จะได้ดีดูคลิปช้าง
ตั้งบน
หล่อๆน่ารักนะครับผม ยังมีอีกหลายเชือกนะครับทีมงาน
ตั้ง
ช้างให้นะครับของในหัวจานะครับ
เออตั้ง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 บน
ทาง ทางภาคใต้นะครับ
ตั้งบน
ช้างให้พลาบุตรช้างให้กำมลานะครับ
ตั้งตั้งบนตั้งบน เออ ตั้งตั้งตั้งบน
มาเล่นน้ำนะครับ
ตั้งบนตั้งบน
เย็นสบายครับ
ตั้งบนตั้งบน ตั้งล่างก่อนที่ตั้งบนตั้งบน
<laughs>
ตั้งตั้ง เออ ตั้งตั้งตั้งบน เบอร์บน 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 เบอร์บนเบอร์บน เบอร์บน ตั้งตั้ง ตั้งบนบน
<laughs> เย็นๆครับอ่ะ ครับผม
บนตั้งตั้ง
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีพายประเสริฐด้วยนะครับรอติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งรอด้วยนะครับผมมีพายประเสริฐอีกเชือกหนึ่งนะครับ ฐานทัพอีกนะครับอีกหลายเชือกนะครับของทีมงานช้างให้
ตั้งบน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 ตั้งบน
ปางช้างกำมลานะครับของในหัวจานะครับผม
บนบน
ก็จะมาถ่ายชมเรื่อยๆนะครับ
มาเมื่อมาเมื่อมาเมื่อตายมาเมื่อตายเมื่อ
อย่าลืมกด ติดตามนะครับผม
มาเมื่อมาเมื่อ
มาแล้วนะครับผม
มาเมื่อเมื่อ มาเมื่อ เมื่อ เมื่อ มาเมื่อมาเมื่อมาเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อว่ามาเอ็มว่ามาเอ็ม ว่ามาเอ็มแม่ไปทำงานแล้ว
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม
ว่าเมื่อเอ็มว่าเมื่อเอ็มว่าเมื่อเอ็ม
ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
เมื่อเมื่อ
กล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ว่า ว่าเมื่อว่าเมื่อไปนู่นเดี๋ยวมาอยู่นู่นไป